การเลือกสวครั้งนี้มันแปลกประหลาดที่สุดให้น้ำหนักความสำคัญของมนุษย์ของคนไทยในแต่ละอาชีพที่ไม่เท่ากันเกือบ 150 คนที่เป็นคนส่วนน้อยแต่คนส่วนใหญ่จะอยู่เพียงแค่50 คน200 คนเขาแบ่ง 20 กลุ่มอาชีพให้แต่ละกลุ่มอาชีพมีตัวแทนเท่ากัน คือ 10 คนผู้ใช้แรงงานเกษตรกร ไม่ว่าชาวไร่ชาวนาชาวประมงชาวสวน2 คนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่มากที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมจะได้ประมาณสัก5 กลุ่ม กลุ่มละ10 คนได้50แต่คนที่เหลือ โอ้ อาชีพนักกฎหมายกระบวนการยุติธรรมอาชีพนักวิชาการอาชีพพ่อค้าอาชีพท่องเที่ยวผู้ประกอบการท่องเที่ยวอาชีพนู่นนี่นั่น อีก150การเลือกสวครั้งนี้เนี่ย ให้น้ำหนักความสำคัญของมนุษย์ของคนไทยในแต่ละอาชีพที่ไม่เท่ากัน มันก็จะเหมือนกับสมัยหนึ่งที่ผมร่างรัฐธรรมนูญมีคน พยายามมาล็อบบี้ผม ว่า คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ควรจะเป็นคนที่จ่ายภาษีชาวบ้านทั่วไปไม่ได้จ่ายภาษี ไม่ได้อยู่ในระบบฐานภาษีรายได้ มีสิทธิ์เลือกได้ไงพยายามมา convince ผมว่า ควรจะระบุซะเลยว่าผู้ที่มามีสิทธิ์ในการเลือกตั้งควรจะเป็นผู้ที่จ่ายภาษีเงินได้เพราะเขาจะได้มีตัวแทนไปดูแลภาษีของเขา แต่เขาลืมไป ชาวบ้านก็จ่ายภาษีแต่จ่ายภาษีทางอ้อมผ่านภาษีมูลค่าเพิ่ม ผ่านภาษีนู่นภาษีนี่เยอะแยะไปหมดเราจะเอาตัวเงินมาวัดสิทธิ์เนี่ย น่ารังเกียจไหมตกลงคนจนไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมครับ
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
มันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยอาจารย์
ก็มันก็ไม่ใช่ แต่ละคนควรที่จะต้องมีค่าแห่งความเป็นคนเหมือนกันถ้าคิดว่าเขายังมีความรู้ไม่พอก็ให้ความรู้เขาสิถ้าคิดว่าประเทศนี้มันมีความมีช่องว่างมีความมีแกลบ มีความแตกต่างทางความคิดแตกต่างทางรายได้สูงมาก คุณก็ทำให้มันแคบเข้าคุณก็ต้องพยายามพัฒนาเขาขึ้นมาไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นก็เอาคนข้างบนแล้วกันนะเป็นคนเลือก เอาคนข้างบนเท่านั้นนะเป็นคนกำหนดบ้านเมืองคนข้างล่างก็ให้เป็นเหมือนเป็นหินน่ะ ไม่ต้องมีความรู้สึกอะไรเลยเป็นหิน
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
และถ้างั้นจะเลือกสวทั้งทีจะเลือกไงล่ะ ผมจะบอกคุณให้ว่าเมื่อสมัยผมร่างรัฐธรรมนูญปี 50 ผมเกือบชนะแล้ว ก็คือแบ่งกลุ่มแบบนี้กลุ่มอาชีพ สมมุติว่ามี 20 กลุ่มอาชีพ เอาเหมือนกันเลยนะครับ แต่คนที่จะเลือกเนี่ยไม่ใช่ผู้สมัครเลือกกันเอง แต่ให้ประชาชน 40 ล้านคนที่มีสิทธิ์เลือกทั้ง 40 ล้านคน บอกว่าตัวเองสังกัดอาชีพอะไร ไปลงทะเบียนเสีย ว่าเราเป็นชาวไร่ชาวนา เราเป็นเกษตรกร เราเป็นผู้ใช้แรงงาน เราเป็นครูบาอาจารย์ เราเป็นสื่อมวลชน อะไรก็แล้วแต่ แล้วประชาชนทุกคน 40 ล้านคน ก็จะมีแต่ละกลุ่มมากน้อยแตกต่างกันถูกไหมครับ แต่ละกลุ่มอาชีพก็จะมีคนสมัครที่อยากที่จะมาเป็นสว แล้วก็ให้ประชาชนทั้งหมด
ในกลุ่มนั้น
ในกลุ่มนั้น
อืม
ที่อายุ 18 ปีขึ้นไปและลงทะเบียนว่าเป็นอาชีพนี้ในกลุ่มนี้เป็นคนเลือกทั้งประเทศ ซื้อเสียงก็ไม่ได้เพราะมันทั้งประเทศ มันไม่ใช่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง ไม่ใช่อำเภอใดอำเภอหนึ่ง อาชีพนี้เลือกกันเลือกคนประชาชนทั้งประเทศเลือก เพราะฉะนั้นมันก็จะได้คนที่เป็นตัวแทนของอาชีพ และจะได้คนที่เป็นผู้ที่มีชื่อเสียง มีคุณงามความดีมีประวัติที่เป็นคนรู้จักในระดับประเทศ เสร็จแล้วที่สำคัญ แต่ละอาชีพจำนวนจะไม่เท่ากัน
อืม
เพราะอะไร เพราะถ้าชาวนามีคนจำนวนมาก ผู้ใช้แรงงานมีคนจำนวนมาก ก็จะมีตัวแทนมาก
ขึ้นกับว่าคนที่ไปลงทะเบียนว่าตัวเองเป็นอาชีพอะไร
ถูกต้อง
อ่า
เพราะฉะนั้นก็จะได้ตัวแทนอาชีพที่เป็นไปตามสัดส่วน